สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำกุหลาบปลูกง่ายนะคะ สวยด้วย อันนี้ก็เป็นกุหลาบสี ออกส้มนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวเนี่ยเขาก็จะออกส้มมากเลย นะ ก็คือกุหลาบมาโซระนั่นเองนะคะ กุหลาบมาโซระเนี่ยก็เป็นกุหลาบ สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ นี่ ดอกเขาก็สวยนะคะ กุหลาบมาโซระเป็นกุหลาบที่น่าปลูกนะ ตอนนี้เป็น เดือนธันวาคมอากาศหนาว สีเขาจะออก ส้มมากนะคะ แต่ ที่เคยปลูกนะ ตอนอากาศร้อนน่ะเขาก็เป็นถ้วยนะ เป็นกุหลาบทรงถ้วย แล้วก็ สีก็จะส้มอ่อนมากกว่านี้นะคะ อันนี้ส้มมากเพราะว่าอากาศเขาหนาวนะ เป็นกุหลาบ ทรงพุ่มนะคะ ทรงพุ่มสูงนะ แล้วก็ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่น ทรงพุ่มสูงนะ ต้นนี้นะ นี่จะ ดูก็สูงแล้วล่ะ ก็ต้นนี้ปลูกได้ประมาณ7 เดือนนะ เป็นกุหลาบที่น่าปลูกนะ ดอกเขาก็จะออกดอกบ่อยมากนะ พอเราตัดออกไปเนี่ยเขาก็จะแตกเป็นช่อขึ้นมาเลย ออกดอกเนี่ยบ่อยมาก มีดอกให้เชยชมบ่อย เป็นกุหลาบที่มีรอบดอกที่ ออกดอกบ่อยค่ะ ก็เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายเนาะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะเลี้ยงยากเห็นเขาเป็นกุหลาบทรงถ้วยเนาะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย หอมแต่ก็ไม่ค่อยแรงมากนะ แต่ก็หอมอะ่ะ แล้วก็ออกดอกดกนะ ออกช่อนึงเนี่ย อย่างช่อนี้เนี่ยออกถึง3ดอกด้วยกันเลย นี่เป็นดอกตูม อันนี้ก็3ดอกนะ ออกดอกเป็นพวงด้วย นี่ดอกดกมาก แล้วก็เป็นสีที่สวยนะ ตอนหน้าร้อนอ่ะเขาก็เป็นสีส้มนะ แต่ส้มอ่อนกว่านี้นะ ก็เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายนะ แต่เป็นกุหลาบทรงพุ่มเนี่ย แต่ว่าดอกเขาจะ กลีบจะเยอะ ดอกเขาก็จะใหญ่ เวลา ดอกเขาบานเต็มที่เนี่ยเขาก็จะโน้มลงมาเนาะ ก็เลยอันนี้ก็มีการใส่ซุ้มให้เขาด้วย เป็นกุหลาบที่น่าปลูกเลยอะ เลี้ยงง่าย ดอกออกดอกบ่อย ดอกดกเนาะ มีดอกให้เชยชมตลอดเวลา ใบเขาก็จะเป็น สีเขียวนะ เขียวไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะมีโรคลาน้ำค้างนะคะ เพราะตอนนี้ เขา เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ มีน้ำค้าง นี่ก็ดึงออกไปเนาะ เขาก็จะได้โป่งด้วยแหละ นี่นะพอดึงออกไปแล้วก็เอาไปทิ้งที่ไกลๆต้นเนาะอย่าไปไว้ใกล้ต้น อันนี้ก็เริ่มโรยแล้วนะมีดอกเยอะดอกดกอันนี้นี่ช่อนี้นะมีถึง4ดอกด้วยกันเลย มีดอกให้เชยชมนะกุหลาบน่าปลูกอันนี้เราปลูกในดินนะ เราไม่ได้ปลูกในกระถาง ในดินก็จะ ดูแลง่ายกว่าในกระถางนะในกระถางก็ต้องรดน้ำให้เขาบ่อยหน่อยอ่ะ อันนี้เราเด็ดออกไปเลย อันนี้นะ ก็เป็นกุหลาบที่ตากแดด ก็ไม่ค่อย 100% เท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยก็จะมีร่มเงาบ้าง บ้านน่ะบังอยู่แต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยแดดแรง 100% นะโดนฝนก็ 100% เหมือนกันนะเวลาฝนตก ก็เลี้ยงง่ายปลูกง่ายจริงๆนะกุหลาบมาโซระ เป็นกุหลาบที่น่าปลูกเลยนี่ให้ดอกดกออกดอกบ่อยนะ แนะนำเลยนะต้นนี้ปลูกไม่ยากค่ะ แล้วก็โรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนด้วยนะ เอาละค่ะวันนี้นะ เอามาโซระสวยๆมาฝากกันค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ